สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีครับแม่แม่แฟนคลับทุกท่านนะครับผม ถอย ดูคุณชายกับคุณแม่มะนาวสิ นอนคุกโคลน แต่เช้าเลยดูสิ วันนี้งานหนักแน่นอนเลยฟัน ฟันวิทย์กับฟันป๊อก งานหนักแน่นอนเจองานช้างซะแล้ว ชายอึ่งสวัสดีครับก่อนเลยชายอึ่งสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับชายอึ่งสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็วชายอึ่งเร็ว เออชายอึ่งเสียงดีแท้ชายอึ่ง ไปเล่นอะไรมาเนาะแม่กับลูกนี่เนาะ คือเล่นมาคักเล่นมาแน่แท้ ไปไป ไปล่างไป อาบน้ำไปชายอึ่ง มามา มามามา ดูสิดูสิถ้าอยู่กับแม่มะนาวนี่เรียกไม่มาเลย เอาเดิน ดูดูดูหลบดูหลบเฮ้ย มา มา มานะมาอะไรมามา มา มาเอามาล้างเร็วเปล่าเลย
มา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 
โอ้ชายอึ่งมาล้างนะชายอึ่งนี่ มา มาตัวน้อยก่อนนี่มาเป็น ชายอึ่งนี่เนาะ
มา
เป็น
มา มา
อ่าอึ่ง อึ่งไปไปอึ่งไป
ฮะ
มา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  มามา
เอาลง
มา เฮ้ย
เอาลง
โอ้ย นี่ได้บอกยากใส่สั่ง
เอาลง
อ๋อใช้อึ่งก่อน เดินไป
เอาลง
เดี๋ยวกินน้ำก่อน หมดอึ่ง เอาออกไปออกไปจากนี่
มาแล้ว
ไปเล่นคุกโคลนมา คุกโคลนมาคักเลยอ่ะพอละพอละ คลองดิ
ไงจำดังเลยเหรอ
มันไปนั่นแล้ว
เหี้ยเนาะ
เล่นดี เออชายอื่นขนาด กลางคืนนั่นนี่ดูช่องท้องยังกลมขนาดนี้พอละปัก
นอนลงนอนลง
เอาลงเร็วอึ่งเร็ว
ลงดิ
อ่ะชายอึ่ง เจ้าชายอึ่ง
นอนลง
เอาลงลานลง เออเออเออ
มันจะกัดมันปะ
ชายอึ่งเอา มายืนทางนี้เลยด้วย ไปดูที่เปลี่ยนนะนะไปกินขยะได้เน่าอ่ะ ชายอึ่งง่ายง่ายไหมเนาะวันนี้งานช่างแล้วชาย อึ่ง งานช่างแล้วอึ่ง มาเล่น เล่นโค่นให้ ฟันปอก คัดขัดเถอะเนาะชายอึ่งเนาะ อืม โอ้ย หยุดกินเรื่องก็ได้หรือชายอึ่งล่างอย่างนี้ยังกินอยู่ ชายอึ่งดูสิยิ่งท่านี้ยิ่งเหมือนอึ่งเลย ดูท่านี้ยิ่งเหมือนอึ่งเลยดูดูดู ดูทั่ว ท่านี้ยิ่งเหมือนอึ่งเลยเจ้าอึ่ง เจ้าอึ่งอ่าง อ่าง อึ่งอ่างน้อยครับแม่แม่ ดูเล็บนี่ขาวจั๊วะเลยนะอืม อึ่งอ่างน้อยครับ ดูดู ขนาด <laughs> ขนาดล่างอยู่นะขนาดยาสั้นๆนะกินได้เป็นงัวนะ ดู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 ชายอึ่งทำ เออแล้วง่ายไหมเนาะชายอึ่ง เป็นโค่นคักกว่านี้
แดงแล้วนะ
อ๋อล่างทำไมนึงก็เอาละ ชายอื่นทำงานให้ฟันปอก จัดงานให้ฟันปอกยุ่งเลย นี่ขนาดตัวน้อยๆยังเขา ไอ้ฟานปอกยังบ่นนะนี่ นุ่นถ้าเจอของฟานวิทนี่ตัว ยังกระตึกนี่จะไม่บ่นนะฟานปอกนี่ สิบ่จมบ่เนาะ พุ่น พุ่นยักไงพุ่นแหงแต่เกือกกัก ของฟานวิทนั่นแหงแต่ แหงแต่อัน เอาไม้ไว้ อืม ของฟานวิทแหงคักเกียกขี้ตม คือสิม่วนคัก ดนๆเนี่ยมันนอนเกียกขี้ตมเนาะ นอนเกียกขี้ตมแล้วม่วนคักเบิ่ง กินก็พอกินได้ ใช่อึ่ง ของเฮา ชายอึ่งยังล่ายง่ายอยู่ตัวน้อย เจอแม่มะนาวเข้าไปนี่ที ฟานวีตายแน่ อาอึ่งนี่แค่แน่ได้อาอึ่ง <laughs> เอออึ่งท้องเขาก็อึ้งลึงคือน้ำเวลาเขานอน สมฉายาเขาแหละชายอึ่ง วางไฟเด้อพี่เด้อ
มามามา
บุ้ยปิดไฟของน้ำเด้อ ปิดไปเลย
มามา
อึ้งลึงท้องเขาก็อุ้งลุงอิงลิงน้ำชายอึ่ง ความหล่อของชายอึ่ง ขัดแล้วก็หล่อเหมือนกันนะชายอึ่ง อืมการบล็อกขัดให้ทุกวัน หล่อเหมือนกันนะชายอึ่ง เชือกคอนี่จะถักให้ใหม่แล้วเชือกคอเนี่ย เชือกคอแน่นแล้วเชือกคอ แน่นคอแล้ว โอ้ยลืมเก็บกระดิ่งออกใส่กระดิ่งคอให้ เอาล้างสักนิดหนึ่งเกาละมันตัวนั้นก็ มะนาวเห็นแต่ล้างยากเอาล้างสักนิดหนึ่งเกาละ แม่มะนาวเห็นแต่ล้างยากดูวะดูวะ น่าได้น้อยยังฟานปอกบนนู่นเจอแม่มะนาวสิ อืมแม่มะนาว เออใช่อึ้ง กินดินหายัง เออกินบ่ขาดปากเนาะใช่อึ้งเนาะ บักอึ้งอ่าง <laughs> ดูดูทำ ดูชายอึ่ง ดูตา ดูแววตาเขาเด้อดูแววตาเด้อ ดูบักอึ่งมั้ง นี่แหละตั้งตั้งตาเป็นมิตรแม่แม่ เขาจะไม่ค่อยสนใจคนอะไรประมาณนี้ ดูดูดูเรีย เนี่ยตาขาวเยอะช้างใจดีนี่ตาขาวเยอะ ชายอื่น อืมเดี๋ยวมีคะแนนจะหาเพื่อนๆมาให้ เดี๋ยวจะหาเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันมาให้นะชายอื่น ดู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 นั่งยิ้มนั่งยิ้มนั่งยิ้ม นั่งยิ้ม นั่งยิ้มยิ้มเป็นด้วยนะอึ่งเนี่ยดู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 ปากเขา ยิ้ม <laughs> อึ่งยิ้มเป็นด้วยเด้ออึ่ง ชายอึ่ง น่ารักจริงๆเลยชายอื่น แม่มะนาวสิงานช้างเลยแม่มะนาว แม่มะนาวของเรานี่งานช้างเลยฟานวิทแน่ ยุ่งแน่เลยอ่ะพอละลุกขึ้นเลยอึ้งอึ้งอ่าง บักอึ้งอ่างลุกขึ้นเลย อืม ลุกขึ้นเลยอึ้งอ่างดูอึ้งอ่าง ดูอึ้งอ่างเนอะ สวัสดีอ่าครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับ ผมกด subscribe เพื่อเป็นการแจ้งเตือน อ่า